ครับค่ายอาสาพัฒนาชนบทช่วงที่สี่นะครับตะกี้พี่ก้อยกดผิดนะครับเลยกลายเป็นช่วงที่สี่ครับตะกี้ผมบอกผิดไปนิดนึงเราไม่ได้อยู่ในบ้านหลังที่เจ็ดนะครับเรากำลังไปบ้านหลังที่เก้านะครับไอ้หลังที่สิบนะครับเป็นบ้านสุดท้ายครับตามผมมาครับ
ตายแล้วนะคะตามไป
ตามผมมาครับ
พี่พิงค์อยู่ไหนอะ
ยังค่ะ
นี่กินได้อันเนี้ยกินได้
ยังไม่พักอีกเหรอครับ เอาตังค์มาแต่ไหนครับ
<laughs> เพิ่งพักมา
คุณโอโม่อยากให้จบเร็วๆสิครับอ่าสัมภาษณ์คนนี้หน่อยดีกว่าแขกรับเชิญพิเศษครับน้องหนุ่ยครับน้องหนุ่ยครับขอเวลานิดนึงนะครับ
กินได้มะปราง
สวยสุดเลยค่ะ
โอ้ย โอ้ยยังไม่สวยค่ะ ช่างแต่งหน้าช่างทำผม
ช่างแต่งหน้าครับ
ช่างช่างช่าง
ไม่เป็นไรครับวันนี้มาค่ายอาสาพัฒนา
อ่ะเดี๋ยวทำผมให้
ซับหน้าซับหน้าหน่อยค่ะ
ครับ
มามามาซับหน้าให้มาแล้ว
ซับหน้าซับหน้าซับหน้า
รู้สึกยังไงบ้างครับน้องหนุ่ยที่มาค่ายอาสาครั้งนี้ครับ
พี่ก้อยรุนแรงมาก ก็รู้สึกว่า อืม
ไม่ไม่ครับไม่ไม่
ก็รู้สึกว่าก็ดีอะนะคะแบบจะได้ทำความดีเพื่อสังคมแบบว่า
เดินไปสัมภาษณ์ไปค่ะเดี๋ยวจะไม่ทันค่ะ
คือโดยตำแหน่งของดิฉันแล้วเนี่ย
อ๋อ
ก็ต้องเป็นตำแหน่งที่แบบรักเด็กอะไรอย่างเงี้ย
เป็นนางสาวไทยเหรอครับ
ก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะ
อ๋อครับ
ก็ต้องรักเด็กก็ต้องอืมโดยเฉพาะเด็กผู้ชายอายุสิบสามถึงสิบแปดปีอะนะคะ
อันนี้ภาคผู้เยาว์นะครับ
งั้นผมไปก่อนไม่ไปก่อนนะคะ
อันนี้ค่อนข้างผิดปกติแต่น่านับถือนะครับหน้าที่มาค่ายครั้งนี้ครับเป็นค่ายสิบห้าวันที่ระยะยาวหาน้อยคนมากนะครับพี่ก้อยที่จะมาค่ายกับพวกเราอย่างนี้ระยะเวลานานอย่างนี้เชื่อว่าทุกคนส่วนใหญ่ก็อยากกลับบ้านไปหาครอบครัวครับแต่วันนี้ครับน้องหนุ่ยครับเลือกที่จะมาอยู่ค่ายกับเราทำความดีเพื่อสังคมครับตบมือครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือแบบว่ามันก็โดยตำแหน่งอยู่แล้วนะคะ
ครับ
ที่ได้รับมาจากกองประกวดหลังจากที่ได้รับตำแหน่งภายในหนึ่งปีนี้ก็จะต้องได้รับหน้าที่มาบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคมอย่างนี้นะคะ
อ๋อ อ๋อครับ ยังไงก็ขอให้น้องหนุ่ยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่อไปนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณอย่างยิ่งค่ะ
ขอบคุณมากครับเชิญครับนะครับรถกำลังมานะครับด้านหน้าครับด้านซ้ายนะครับเป็นทิววิวธรรมชาติที่สวยงามมากครับหาไม่ได้ครับอยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพก็เจอแต่อะไรครับวันๆเจอพวกรถเมล์ควันดำ
เอาลง
รถซิ่งรีบ
คนดำ
คนดำๆแบบผมถุยนะครับอย่าอย่ามาขัดรายการผมนะครับ
ขอสุภาพด้วยค่ะรายการ
รายการ เอ่อขอสุภาพนะครับรายการนี้ขอสุภาพนะครับก็อยู่กรุงเทพเจออะไรเจอแต่ว่ามลพิษนะครับไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางด้านคนหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆครับคนนี่ก็แบบว่าตอนเช้าต้องรีบครับรีบรีบแล้วก็อารมณ์เสียกันครับตอนนี้อยู่ที่นี่ไม่ต้องรีบหาเช้ากินข้าวเหมือนกันครับแต่ก็ไม่ต้องรีบอะไรมากมายไม่ต้องแข่งขันครับมาที่นี่ก็ดีครับรู้สึกว่าจะมีสาระเกินไปนะครับไม่เหมาะกับผมนะครับ
เอาแล้วกินกินหงายเนี่ยครับ
กินหงายนะครับเล่นมุกอีกแล้วนะครับ
กินอะไรคะกินหงาย
เอาไม่กินข้อม
ไม่กินคว่ำไม่กินค่ำโอ้โหมุกฮามากครับน้องก๊อฟครับไปฝึกไปฝึกอีกหน่อยนะครับ
ข้าม
ๆตะกี้บอกดอกละมง
โอเคครับ
แล้วดอกละไมล่ะ
โอเคครับนี่เป็นบ้านหลังสุดท้ายนะครับที่เรามาเดินสำรวจครับใต้ถุนนะครับมีการเลี้ยงหมูนะครับจะเป็นจะเป็นวิถีชีวิตแบบชุมชนนะครับที่แบบว่าทำปศุสัตว์นะครับเลี้ยงสัตว์โอ้
ไปนั่งไปนั่งข้างหน้า
โหตอนนี้นะครับ Biography นะครับดีโอรายการ Geography นะครับกำลังถ่ายหมูอยู่นะครับหมูที่ตัวใหญ่มากครับคิดดูสิครับถ้าคุณอยู่กรุงเทพคุณจะได้เห็นหมูอย่างนี้ไหมครับไม่มีทางครั่บอย่ายุ่งนะครับคุณเบนครับเอาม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 าไหนมาแล้วเป็นไงครับน้องเบนครับ
ไม่คะ หมูมาค่ะพี่
สภาพเบนกับหมูนะครับเห็นว่าหมูดีกว่าเยอะครับ
สวยอ่ะ
แบบนี่ชิงหมาเกิดมาแล้วยังไม่ดีเท่าหมูนะครับ
หมูมา หมูพุงลากพื้นนะคะ
เห็นไหมครับว่าหมูเนี่ยสัตว์ เนี่ยมันก็มีปฏิสัมพันธ์กับเราแหละครับ มาเราไม่ทำร้ายมันมันก็มาหาเรารักเราครับ แล้วไปต่อครับไปต่อครับ
ไปค่ะ
นี่ก็เห็นว่าวิถีชีวิตแบบชุมชนครับเลี้ยงสัตว์สบายๆเลี้ยงหมูอยู่กรุงเทพไม่เห็นแล้วครับต้องมาค่ายครับ ไปด้านหน้าครับเอาไหนบอกบ้านสุดท้ายแล้ว หวานบ้านที่เท่าไหร่แล้ว ฮะ อ๋อเดี๋ยวเราจะไปสำนักสงฆ์ครับแน่นอนครับมานี่เราไม่ลืมวิถีเมืองพุทธแน่นอน เรามาค่ายต้องมีการทำบุญกัน เดี๋ยวเราก็ไปดูสำนักสงฆ์กันก็เดี๋ยวพักเบรกแล้วกันครับช่วงหน้าไปพบกับสำนักสงฆ์กันครับ